อบจ.นราธิวาสเปิดงานมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสประจำปี 2568 ครับพร้อมขบวนพาเหรดทางวัฒนธรรมสุดยิ่งใหญ่จากศูนย์ตาดีกาทั้ง 13 อำเภอครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสร่วมกับมูลนิธิศูนย์ตาดีกานราธิวาสและชมรมตาดีกาอำเภอทั้ง 13 อำเภอจากโครงการมหกรรมตาดีกาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสประจำปี 2568 ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 27 กรกฎาคมนี้ ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงออกถึงศักยภาพด้านกีฬาศิลปะวัฒนธรรมและด้านวิชาการครับ
โดยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นายกูเซงฮาวอยาซัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ครูผู้สอนนักเรียนจากศูนย์ตาดีกาและประชาชนเข้าร่วมกว่า 4,000 คน ไฮไลท์ของงานคือขบวนแห่ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นจากศูนย์ตาดีกาทั้ง 13 อำเภอ ที่นำเสนออัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละอำเภอ เช่นการแต่งกายด้วยชุดกูรง อาหารท้องถิ่นที่หาทานได้ยาก การละเล่นพื้นบ้านรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้อย่างสวยงามตระการตา สะท้อนวิถีชีวิตของชุมชนมาลายู ในจังหวัดนราธิวาสได้เป็นอย่างดี สำหรับกิจกรรมภายในงานแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่กิจกรรมภาคเวที กิจกรรมภาควิชาการ และกิจกรรมภาคสนาม การแข่งขัน ฟุตบอล เซปักตะกร้อ และวอลเลย์บอลค่ะ
นายกูเซงยาโวฮาซันกล่าวว่าการจัดมหกรรมครั้งนี้นอกจากจะเปิดโอกาสให้เยาวชนตาดีกาได้พัฒนาศักยภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจแล้วยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความมีวินัยความสามัคคีและรู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอีกทั้งยังส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศูนย์ตาดีกาทั้ง 13 อำเภอสู่การสร้างความสมานฉันท์ในพื้นที่การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในความมุ่งมั่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสในการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชนในพื้นที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมสู่การเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพและเป็นกำลังพลังสำคัญของสังคมในอนาคตครับ